พระสโสดาบันยังมีปัญญาน้อยเพียงตัดได้เพียงอารมณ์รู้สึกว่ามีความตายเป็นปกติชีวิตเป็นของไม่เที่ยงความตายเป็นของเที่ยงแล้วก็มีความไม่ประมาทในชีวิตคิดสร้างความดีไว้เสมออันนี้เป็นกิจอันหนึง่ง ที่การที่จะเข้าถึงความเป็นประสดาบันตัวยอย่างที่แล้วมาก็ได้แก่เปสก,การีทิดาคือลูกสาวคนนายช่างหูก <c oughs> นั้นบรรดาท่านพุทธบริษัทก็ทราบแล้วในวันก่อนในการที่จะเป็นพระสดาบันได้นั้นองค์สมเด็จพระทรงทันทรงตัดว่าต้องตัดสังโยชน์สามราการคือสก,กาญทิฐิ เห็นว่าแต่ภาพร่างกายของเรานี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราหรือบางท่านตามพระบาลีที่กล่าวว่าพิจารณาหินขันห้าคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญ,ญาณว่ามันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราแต่ว่าความจริงขันห้านี้พวกเรามักจะรวมตัวไว้ในคําว่าร่างกาย คือม,มีร่างกายเป็นสําคัญในกําลังขขาบรรพดาบันนั้นตับได้แค่นิดเดียวคือมีความรู้สึกว่าชีวิตจะต้องตายเท่านั้นยังไม่ถึงก็ปลดเปลื้องว่าร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราอย่างแท้จริงเท่านี้หวังว่าคงไม่เป็นการสุดวิสัยเขาบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิง <c oughs> ที่จะพึงทำให้เข้าถึงได้ วันนี้ก็เห็นจะไม่พูดกันถึงเรื่องการไม่สงสัยในคำสั่งในคำสอนขอ,ององค์สมเด็จพระจอมไตรรู้ว่าการที่เรานึกถึงความตายเราเชื่อพระพุทธเจ้าก็แสดงว่าเราไม่สงสัยในคำสั่งสอนขอ,ององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วตอนนี้ไปก็ไปจับสังโยชนตัวที่สามคือศีลพตปรามาส องค์สมดเด็จพระบรมาโลกกนาศทรงตรัสว่าพระโสดาบันจะต้องมีศีลบริสุทธิ์สำหรับศีลนิบรรดาท่านพุทธบริษัท์ผู้รับฟังมีทั้งพระมีทั้งเนนมีทั้งครวาตม <c oughs> ีการรักษาศีลก็จะต้องเป็นศีลเฉพาะของแต่ละเพศพระคือสิขาบท227รรวมทั้งอภิสมา,าจารย์ด้วย สำหรับสมณเณรมีสิขาบทสิบรวมทั้งเสขิจวัตรอีเจดิบห้าเป็นแปดสิบห้าสำหรับครวาดก็ต้องมีสินห้าบริสุทธิ์รวมทั้งพรมิหารสี่ด้วยอย่างนี้จิงจะช่วยให้มีสินบริสุทธิ์อันนี้สำหรับสินเ <c oughs> ขาเว้นกันแบบไหน สิ salt, ่งนี้ที่จะขาดหรือไม่ขาดอยู่ที่เจตนาเป็นสําคัญเราต้องไม่มีเจตนาเพื่อทําลายชีวิตสัตว์หรือทรมานสัตว์ให้รับความลําบากความจริงการทรมานสัตว์ให้รับความลําบากไม่ถึงกับสิ้นขาดแต่รู้สึกว่าสิ่งจะทะลุไปเสีแล้วมันไม่ขาดแต่ว่ามันทะลุผ่านนงเข้าเราที่ไม่ขาดแต่เป็นโลรุนมันจะดีหรือ ฉนั้นจริงควรยังงดเว้นเสียทั้งหมดคือทั้งไม่ทําให้ขาดด้วยแล้วก็ไม่ทําให้ถลุด้วยคือไม่ฆ่าสัตว์แล้วก็ไม่ทรมานสัตว์ <c oughs> นอกจากไม่ฆ่าไม่ทรมานแล้วแล้วก็มีอารมณ์จิตเมตตาสงเคราะห์มีความรู้สึกอยู่เสมอว่าสัตว์กับเรามีสัสภาวะเสมอกันเือมีความต้องการในความสุขไม่ต้องการในความทุกข์ ต้องการในความเกลื้อกูกลซึ่งกันและกันแทนที่เราจะฆ่ากลับมีความเมตตาความรักกรุณาความสงสารอาตมารู้สึกสนลดใจเห็นว่าท่านบุญใดสดาความรังเกียจในสัตว์เห็นเขาแล้วหนักใจมากและสลดใจมากทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าสัตว์กับเราเราก็สัตว์มีสภาวะเหมือนกัน มีความหิวมีความกระหายมีความต้องการทุกอย่างเหมือนกันไม่เมื่อความรู้สึกมันเหมือนกันอย่างนี้เราจะไปนั่งรังเกตกันเพื่ออะไรดังเกตว่าร่างกายของสัตว์สกปรกหยาบคายตำช้าร่างกายของเราะ่ะมันดีกว่าสัตว์ตรงไหนสัตว์มีอุจาระเราก็มีอุจาระ สัตว์มีปัสสาวะเราก็มีปัสสาวะสัตว์มีน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองเราก็มีเหมือนกันสัตว์กินของที่สดที่ข่าวเราก็กินของสดข่าวเหมือนกัน <c oughs> สัตว์ต้องการเสพการ,รเราก็มีความปรารถนาในการเสพการเหม,มือนกันแต่ว่าสัตว์ค่าคนน้อยแต่คนค่าสัตว์มาก จั์เบียดเบียนคนมีน้อยแต่คนเบียดเบียนสัตว์มากอย่างนี้ใครควรจะรังเกียจใครมนุษย์คือเราควรรังเกียจสัตว์หรือว่าสัตว์จะควรรังเกียจเรานั่งเลกนั่งพิจารณาดูให้ดี <c oughs> ว่ามนุษย์มัาจะยกย่องตัวเองอยู่เสมอว่าเป็นสัตว์เสด็จแต่เลือแท้จริงๆแล้ววันหนึ่ง พวกปลาทูปลาเล็กและปลาใหญ่ฆ่าคนตายกี่คนในคนฆ่าสัตว์ตายวันละกี่ตัวเอาอย่างนี้ก็แล้วกันแล้วนางเราจะมานั่งรังเกียจสัตว์เพื่อประโยชน์อะไรเรายะว่ากันไปเราเองสิมนความร้ายกว่าสัตว์มากนี่เราจะไม่พูดกันในข้อนี้แล้วก็พูดกันเฉพาะในข้อที่ว่าเรา มีความต้องการเม่ตาปราณีสัตว์เราไม่รังเกียจในสัตว์ก็แล้วกันเราจะไม่ฆ่าสัตว์เราจะไม่ทรมานสัตว์ <c oughs> มีความรู้สึกว่าสัตว์กับเราเป็นเพื่อนเกิดแก่จิบตายเหมือนกันอย่างนี้สบายใจดีไหมถ้าเราอยากจะฆ่าเขาถ้าเขาจะฆ่าเราเขาบ้างเราจะมีความรู้สึกยังไง เราไม่ต้องการสัตว์ตัวเล็กเกเช่นอยู่ขอเลือดเราหยดเดียวเราโกรธตีซะจนตายมี่ค่าของชีวิตของสัตว์ทั้งยังไม่มีราคาค่างวดไม่มีใครรับรองชีวิตเสยียเลยเป็นอนุว่าความร้ายแรงของคนมีความร้ายแรงยิ่งกว่าสัตว์ทำไมเราจะต้องไปนั่งรังเกียจสัตว์ว่าเป็นสัตว์ชั้นเลวสัตว์นิสชนนะ และยกย่องตอนเองว่ามนุษย์เป็นสัตว์ชั้นดีสัตว์ประเสริฐหนักใจตอนนี้ขอพูดตรงๆว่าหนักใจไม่ทราบว่าจะแก้ไขยังไงใช่มีความรู้สึกดีไปกว่านี้เป็นอันว่าท่านนันหลายเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระชินสีเราปฏิบัติเพื่อความเป็นประโยชนดาบันเราก็ต้องมีจิตเมตตาความรักกรุณาความสงสารไว้เป็นที่ตั้ง เราก็ไม่ยอมทำลายชีวิตสัตว์ไม่ยอมกันแกล้งให้สัตว์ที่รับความลำบากมีความปรับเลื้มใจเมื่อม,มีโอกาสได้สงเคราะห์สัตว์ให้มีความสุข <c oughs> <c oughs> นี่เป็นข้อที่หนึ่งสำหรับศีลข้อที่สองข้อว่าอธินาทานการลักการขโมยทราบสินของบุคคลอื่น ความจริงทรัพย์สินของเราเราไม่ต้องการให้ใครมาลักมาขโมยแล้วก็มีชาวบ,บ้านที่ไหนที่เคยประกาศทางหนังสือพิมพ์ประกาศทางวิทยุแจกใบปลิวแล้วโฆษณาในขยายเสียงว่าทรัพย์สินของฉันมีมากขอท่านหลายจะมาช่วยกอบโกยทรัพย์สินของฉันไปโดยไม่ได้รับอนุญาตอาจจะมีที่ไหนบ้างก็ได้อาตมาชีวิตอย่างน้อย แต่ว่าชีวิตที่เกิดมาผ่านมาที่ยังไม่เคยพบไม่เคยเห็นก็เป็นอนุว่าเท่าดีทราบคนก็ดีสตส์คนดีไม่ต้องการให้เรายื้อแย่งทรัพย์สินของเขาเรามีความรู้สึกชั้นใดเขาก็มีความรู้สึกชั้นนั้นมีความต้องการในทรัพย์สินของบุคคลอื่นเราจะทำลายด้วยวิธีไหน องสมเด็จ้วยจอมไตรทรงตรัสว่าการอยากได้ทรัพย์สิขนของบุคคลอื่นนั้นเป็นเรื่องจากความโลภเป็นสําคัญการที่เราจะทําลายความโลภให้หมดไปเราก็ต้องมีการให้ทานเป็นการต่อต้านกับความรู้สึกนั้นความรู้สึกอยากได้ทรัพย์สิขนของบุคคลอื่นมาเป็นของตน เราไม่เอาละเราไม่ต้องการอยากได้ทรัพย์สินของเขาแต่ว่าเรากลับให้ทรัพย์สินของเราให้เป็นประโยชน์แก่บุคคลอืน่นนี่เป็นปฏิปทาเพื่อก้าวเข้าไปสู่ความเป็นพระสูดาบันเจนว่นพระสูดาบันทุกท่านพอใจในการสงเคราะห์เป็นการทำลายโลภความโลภ ไม่มีความทะเยอะทะยานอยากได้ทรัพย์สินสมบัติของบุคคลอื่นมาเป็นของตนแต่ว่าระโสดาบันยังร,ำร่ำรวยแต่ว่าการธรามากินโดยปกติท่านเรียกว่าสัมมาชีวะอันนี้พระพุทธเจ้าไม่ทรงทำนิและไม่ทรงถือว่าเป็นความโลภความโลภในที่นี้เป็นการถือเอาทรัพย์สินที่บุคคลอื่นให้โดยไม่ชอบทำเท่านั้น นี่การแก้แก้ตัวนี้แก้โลภตัวนี้ก็ต้องการมีการให้ทานเป็นเป็นกําลังการให้ทานที่จะมีขึ้นได้ก็ปรสาสัยจิตเมตตาความรักกรุณาความสงสารนี่เป็นอนุ่าเถ้ามีเมตตาความรักมีเมตตาความสงสารก็คุมศินได้สองสิขาบทแล้วต่อไปองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วทรงแนะนํา ว่าโทษแห่งความทุกข์ด้วยเหตุแห่งความทุกข์ข้อที่สามในวากาเมสุเมชาจาร์การละเมิดชีวิตอการละเมิดความรักในบุคคลอื่นข้อนี้เรามีความเข้าใจว่าแย่งสามีเขาแย่งพัญญาเขาเป็นกาเมสุเมชาจาร แต่นเนื้อนะองสมเด็จพระพิชิตามารทรงตรัสว่าสามีเขาก็ดีพัญญาเขาก็ดีลูกเขาก็ดีหลานเขาก็ดีเลงเขาก็ดีญาติเขาก็ดีคนรับใช้ก็ดีคนอยู่กับผู้บังคับบัญชาก็ดีทั้งหมดนี้ถ้าไปละเมิดโดยที่ผู้บังคับบัญชาเป็นผู้ปกครองเขาไม่รู้วิดามันดาไม่รู้ม่ได้ไม่อนุญาตเขาผู้นั้นมีโทษเป็นการเม อันนี้ต้องหดให้หมดยินดีแต่เฉพาะคู่ตัวผัวเมียเท่านั้นยิ่งจะถูกต้องตามยงาวะแห่งการรักษาศีลเพื่อความเป็นประโสดาบันนี่ความรู้สึกอย่างนี้เราจะทำยังไงดีไม่ดีเห็นคู่ครองของบุคคลอื่นมันน่ารักน่าปราศนาน่าร่วมรักษสจริงๆ จะเป็นท่านชายก็ดีท่านหญิงก็ดีมันนึกถึงตัวเราก็แล้วกันว่าเขากับเราผู้เป็นเจ้าของย่อมมีความรู้สึกเสมอกันเราไม่ต้องการให้ใครมาทำลายคนรักของเราและบุตรหลานของเราโดยที่เราไม่เห็นชอบด้วยฉันใดคนอื่นทั้งหลายเขาก็มีความรู้สึกฉันนั้น อดใจยอมรับนับถือซิ่งกันและกันใช้เมตตาความรักกรุณาความสงสารบุคคลผู้เป็นผู้ปกครองว่าเขากับเรามีความรู้สึกเหมือนกันในต,ตอนนี้ท่านเรียกว่าสันโดษย,ยินดีแต่เฉพาะคู่ครองของตัว่านั้นหักอารมณ์ขมใจเข้าไว้เพื่อการสัมผัสระหว่างเพศไม่ได้สร้างให้คนมีความสุขตลอดการตลอดสมัย ถ้าทำผิดจังหวะเข้าไปล่วงละเมิดคนรักของบุคคลอื่นขเขา,าเข้าหรือที่เขาหวงแหนชีวิตจะสั้นตัวเองก็จะมีแต่ความเดือดร้อนข้อนี้องค์สมเด็จพระชินวนวรส่งแนะนําให้ละเสียเราจะมีความสุขข้อดีสข้อดีสี่มุสาวาด องสมเด็จพระบรมโลกกัถนนให้ปรารภว่าเราเองต้องการไหม่าคนอื่นเขาจะมาโกหกมดเท็จในเรื่องที่เราต้องการความจริงอันนี้ก็จะมองเห็นได้ว่าทัง่านชายและท่านหญิงก็ไม่ไมีไม่พองปราถนาเราไม่ต้องการชั้นใดเขาก็ไม่ต้องการชั้นนั้นนอกจากคำมโมสุสาวาดวาจาที่ไม่ตรงกับความจริงแล้ว องสมเด็จพระปฏิบัตแก้วให้ระง,งับถ้อยคําคือคําหยาบเป็นเครื่อสะเทือนใจขอาบุคคลผู้รับฟังวาจาสอดเสียดยุยงส่งเสริมให้บุคคลอื่นเขามีแตกราวเส่งกันละกันเพื่อเจอเดืวไหลาวาจาที่ไร้ประโยชน์พูดแล้วไม่เกิดประโยชน์อันนี้องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ทรงแนะนําให้ละเสียรวมความว่าทิ้งทั้งหมดนี้ เราเองเราก็ไม่ต้องการเมื่อเราไม่ต้องการแล้วใครเขาจะต้องการข้อดีห้าองค์สมเด็จพระวิชิตามารทรงแนะนำ้ละจากการดื่มสุราเรม,มีไรเพราแปลว่าเพราะว่าเป็นฐานะที่ตั้งแห่งความประมาททั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าตามปกติเราก็เมาอยู่แล้ว ถ้าเราไปดื่มสุรามีไรประสาท์มันจะฟันเฟือนทำลายทรัพย์สินที่เรามีอยู่โดยใช่เหตุและเป็นเหตุให้บุคคลอื่นเขาเหยียดยามดูถกูกดูเหม่นคนดื่มสุรามีไรไม่เป็นที่นิยมของคนดียังมีอยู่บ้างก็สำหรับคนเลวเท่านั้นคือ่นเลวเท่ากันเขาก็ดีเขาก็นิยมกันเองคนที่ดีนี่เขาไม่นิยม พูดอย่างนี้คนจะไม่ถูกใจคนดื่มสุราก็ช่างไปไระไเนมื่อนะพูดกันเฉพาะบุคคลที่ต้องการความเป็นประสงดาบันเท่านั้นสินห้าบริการสําหรับครวัตองค์สมเด็จพระบรมโลกนนันนาถถือว่าเป็นปกติศินที่คนทุกคนต้องการสําหรับพระสําหรับเนงก็จงระวัง ท่านจงอย่าถือว่ามีสินสองร้อยยี่สิบเจ็ดมีสินสิบหากว่าสินห้าสิขาบทใดสิขาบทหนึ่งท่านพลาดก็แสดงว่าสิขาบททั้งเจ็ดสองร้อยยี่สิบเจ็ดสิขาบทแล้วนว่าสิขาบทสิบของท่านไม่มีเลยเลยของเล็กยังรักษาไม่ได้ของใหญ่จะรักษาได้ยังไงเป็นอันว่าท่านทั้งหลาย การที่จะเข้าถึงความเป็นประสงดาบันสิ่งสําคัญที่สุดก็คือศีลรักษาศีลแท้ไม่นคงทำนองจิตให้ทรงอยู่อย่างนี้เราจะเห็นตัวอย่างสาวกวอคองค์สมเด็จพระบระมครูเวลามีน้อยยกตัวอย่างมาแค่น้อยอย,อย่างนางโคจุตราสาวใช้เขาว่านางสาม,มาวดี ในตอนต้นนี้นางขโมยค่าดอกไม้ของพนายวันละสี่ตำลึงเพราะว่าพนางสามาวดีทได้รับความเมตตาจากพระเจ้าเทนบรมกษัตริย์เริ่บาท,ทาเท้าเธอทรงพระพรจาจทธานค่าดอกไม้วันละแปดตำลิงโคจุตราสาวชาววางังใกล้ชิด ได้รับใช้ให้ไปซื้อดอกไม้ก็ว่ากันเสียคนวันละสี่ตำลึงสี่ตำลึงวันละครึ่งของคนที่ให้ไปต่อมาเมือนนางได้ฟังเทศขององค์สมเด็จไปจอมไตรบรมศาสนาเทศจบที่บ้านในบ้านคนนายมาลาการก็ปรากฏว่าน,นางนั้นได้เป็นบระสดาบัน เมื่อเป็นเาโสดาบันและวันทับตะว,วันนั้นเป็นต้นมานางก็เลิกโกงค่าดอกให้นี่จะเห็นว่าคนที่เป็นระโสดาบันนั้นเขาไม่ละเมิดศีลห้าจริงๆในอันหนึ่งในเรื่องเดียวกันสำหรับการรักษาศีลยิ่งกว่าชีวิตนี่ก็ได้แก่คณะเขาว่านางสามาวดีก็มีคูุชุตราเป็นอาจารย์ เมื่อกลับมาถึงพระราชฐานพนางสามมาวด,ดีเห็นดอกไม้มากขึ้นเท่าตัวจึงถามว่าวันนี้พระราชาทรงพระราชทานค่าดอกไม้แก่ฉันเพิ่มหรือยังไง <c oughs> นางขุจิตราก็บอกว่าไม่ใช่แม่เจ้าพระราชทานเท่าเดิมแต่วันก่อนๆนนี่หมอมฉันโกงสักครึ่งหนึ่งซื้อมาครึ่งหนึ่งนี่คนนี้เป็นมโนดาวันนี้เขาก็ไม่โกหกด้วยเขาพูดตามความเป็นจริง พนานสาม,มาวด,ดีถามว่าวันนี้ทําไมจึงไม่เอานางก็บอกว่าไม่เอาแล้วฟังเทศจากองค์สมเด็จพระบพิธีแก้วท่านบอกว่าบาปเป็นความชัว่วพนานสามมาวด,ดีขอให้เธอเทศให้ฟังพร้อมเลยหญิงห้าร้อยเขาพูดกันลัดๆเธอเทศให้ฟังจบเดียวเพราะปรากฏว่าหญิงทั้งหมดเป็นาโสรดาบันหมด ในขณะนั้นเองที่องค์สมเด็จพระบรมสุคตยังอยู่ในประเทศนั้นวันหนึ่งพันนางมาคันดียามีความฤทธิ์ยาในในพันนางสามาวดีกับคณะที่บำรุงพระพุทธเจ้าจึงตั้งใจใจะเข่งฆ่าพันนางสามาวดีกับหญิงห้าร้อยคนให้หมดเพราะสนใจกับองค์สมเด็จพระบรมสุคตเธอไม่เรื่อมใส พนังาจึงได้เอาให้อาให้เอาไก่เป็นไปให้พน,นาสามสามีแกงมาให้พระราชา <c oughs> นี่ขอเล่ากันแบบล,ลัดๆเป็นการประกอบเรื่องพ่าน,นางสามีพร้อมดิหญิงห้ารอยที่ฟังข่าวว่าพระราชาต้องการเสวยแกงไก่แต่ว่านําไก่เป็นมาให้นางก็บอกว่ารับไม่ได้เพราะฉันรักษาศีลฆ่าสัตว์ไม่ได้ เขาบอกว่าเป็นคําสั่งผู้ราชาอาจจะต้องถึงตายน,นางก็บอกก็ไม่เป็นไรถ้าฉันจะตายเพราะทรงสินบริสุทธิ์ฉันยอมรับเป็นอันว่าน,นางก็ไม่ยอมฆ่าสัตว์ไม่ยอมฆ่าไก่นี่ละบรรดาท่านพุทธบริษัทธทั้งหลายเจนว่าความเป็นบรบโสดาบันนี่มีความมั่นคงในศินจริงๆอย่างนางคุจุตรานั่น เขาไม่ยอมนำเอาทรัพย์สินที่มันที่บรรน,น,นาสามาวด,ดีให้ไปซื้อดอกไม้ที่เคยโกไว้วันละสีต่ตำลึงเขาก็เลิกโกเมื่อไม่โกแล้วก็ไม่โกหกหมดเท็ดล้วต่อมาคณะเขานางสามาวด,ดีทั้งหมดอาจจะมีโทษถึงประหารชีวิตเพราะขัดคำสั่งของพระราชาแต่ตว่าพ้นนางทั้งบรรดาน,นางทั้งหมดมีหญิง ห้าร้อยคนถ้ามีพระนางสามาวดีเป็นประธานก็กล้าที่จะยืนยันว่าเราจะไม่ยอมฆ่าไก่อาหาเพราะว่าเราเคารพในองค์สมเด็จพระบรมโลกกนาถจะตายก็ตามทียอมรักษาศินยิ่งกว่ารักษาชีวิตนี่แหละบรรดาท่านหลายผู้เป็นสาวกขององค์สมเด็จพระธรรมสามิตรไหนๆท่านก็ประกาศตน คารบในองค์สมเด็จพระทศพลบรมศาสาดาสัมมาถสัพพุทธเจ้า,าแล้วแล้วก็ต้องการความเป็นประสนดาบันคือเป็นวามความสุขขั้นต้นในพระพุทธศาสนาขอบันดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายโดยทุนนาจนพายการรักษาสังโยชน์ข้อที่สคือทำลายอารมณ์ที่รัดจึงใจได้แก่ศีรับรตาปรมาธ การเป็นผู้ทำลายศินจงอย่ามีแกจิตใจของบรรดาท่านพุทธบริษัทขอให้บรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านจงมีความมั่นใจในการักษาศินและจงเชื่อว,ว่าท่านผู้มีศินบริสุทธิ์นั้นย่อมมีความสุขทั้งในชาติปัจจุบันและสัมภาราภพ คือคนที่มีศีลบริสุทธิ์ชาตินี้ก็มีความสุขเมื่อตายจากชาตินี้แล้วเกิดไปในชาติใหม่ก็มีความสุขขึ้นชี่ว่าความทุกข์ใดๆที่จะมีปัจจัยเกิดจากศีลไม่มีสมบัติบรรดาท่านพุทธบริษัทละบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายเวลาการที่จะแนะนํากันก็หมดแล้ว ต่อ๋ยวนี้ไปท่านบรรดาท่านงหลายที่เป็นสาวกขององค์สมเด็จพระปฏิบแก้วจงใช้อิริยาบทตามสมควรนั่งปฏิบัตินั่งคัตมตัดนั่งพับเพียบนั่งหอยขากับเก้าอี้จะเองกายบนเตียงนอนนรือขัดพื้นทางข้างล่างจะยืนหรือจะเดินจงกรมก็ได้ให้ทรงใจนึกถึงศีลไว้เสมอที่เราเรียกกว่าวสีลานุสติกรรมฐาน แต่ว่าศีลานสุสติกรรมฐานจะทรงอยู่ได้นานก็เพราะอาศัยมีพรมีหารคือเมตตากุณาทั้งสองยการคงอยู่ด้วยอย่าช่วยให้อารมณ์ใจของท่านเป็นเอกกตาอารมณ์เรามองดูเวลาสําหรับการที่จะพูดกันก็นหมดแล้วต่อทต่นี้ไปขบันดาสาวกขององค์สมเด็จพระประทีตแก้วจงปฏิบัติตามประทำคำสั่งสอนที่องค์สมเด็จพระจินวรแนะนํามาตามที่กล่าวแล้ว จนกว่าจะถึงการเวลาอันสมควรของท่าน